ปิดฝาทิ้งไว้รอมะเขือเดือดนะครับผม จบเลยนี่ ขาดเค็มก็เติมน้ำปลาอย่างเดียวจบแล้วนะครับผมชุดนี้ อ่า นี่เป็นเนื้อนะผมนกที่ไปดักมากับลูกพี่วันนั้นนี่ ซื้อเครื่องเลยเดี๋ยววันนี้จะแกงป่านะผม แกงใต้วันนี้พี่เกียรติตำพริกนะผมแล้วก็พริกแกงเราธรรมดาเดี๋ยวใส่รวมแล้วก็มี กระชายนะครับแล้วก็ใส่เดี๋ยวใส่ทุกอย่างนะครับกะเพรา วันนี้ไวๆนะครับผม แกงป่าแกงป่าสวัสดีนะผมนี่กับพรานไนท์คนเดินป่านะผมเดี๋ยว เข้าเรื่องเลย เราคุยมากไม่ได้ผมเราต้องรีบธุระเราเยอะ โอเคนะผมเดี๋ยวสับนกนะผมเดี๋ยวพาถ่ายให้ดูขั้นตอนวิธีการทำ น้ำปลาชูรสดีนะผมตามสูตร อ่า นี่นะผมเนี่ย ไปดักมานะครับผม เนี่ยมันเป็นนกนะครับผม เดี๋ยวจะแกงป่านะครับเนี่ยเดี๋ยว เรื่องกำลังจะก่อไฟนะครับ พริกวันนี้ไม่ได้ตำนะครับผมมันเอ ผ่านสั่งสำเร็จรูปมาเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> เอาพริกแกงใต้นะครับผมแล้วก็ พริกแกง เรานี่แหละครับผมเนี่ยเดี๋ยวใส่นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวมะเขือหั่นแล้วเรียบร้อยนะครับผม นกเดี๋ยวลูกพี่กำลังจะเด็ดกะเพรานะครับผม เดี๋ยวดูขั้นตอนการปรุงนะครับผมวันนี้แบบไวๆเลยครับผม ลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยว
อ้าวไหนว่าลืม
มัน โดนไปสองสามทีหน้าเริ่มตึงนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวกระเพรากะเพรานะผมใส่ทีเดียวนะผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงนะผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันนะเดี๋ยวสับนงสับนกก่อนนะครับผม นี่นะผม นกตัวสวยๆนะผม มันๆเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กะเพรามะเขือคืนมะเขืออะไรนะมะเขือพวง เขือเปาะโหใส่นะผมแกงป่าเราต้องรวมมิตรนะผม เด็ดกะเพราใส่ไปทีเดียวนะผมขั้นตอน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะผมทีมงานเรา <laughs> แล้วก่อไฟนะผม เดี๋ยวไฟติดเดี๋ยวลงเลยนะผมว่าวันนี้ไม่ได้ตามพริกนะผมเอาแบบไวๆเลย ก็เจอกันนานๆทีนะผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะผมผ่าน <laughs> แต่หาหาอยู่นะผมหาทำอยู่นะผมแต่ว่าหาให้พอกินนะช่วงนี้ไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆจังหาขายอย่างแต่ก่อนแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยว ลุยนะผมพานก็ ลิ้นเริ่มรัวแล้วเนี่ยเพิ่งเลิกงานมาเลย <laughs> นี่ตอนนี้ก็ผ่าแล้วนะผมสับ หั่นเป็น ชิ้นๆเลยนะผมแบบนี้เลยนะครับแกงป่า
อืม
ไม่ต้องบอกนะว่านกอะไรนะผมหลายๆคนเห็นก็น่าจะรู้เลยนะครับผม <laughs> มานะผมผ่านไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว วันนี้หั่นพริกอย่างเดียวครับผม นี่ผ่าเลย <laughs> พริกมันดิ้นว่ะผ่าครึ่งก่อน
มีเล็กดิมีเล็กอ่ะ
มีใหญ่แล้วพี่เราอะ
ผักข้าวสดพอได้อยู่ร้านนั้นร้านตลาดนั่น
นี่ บิดให้ดูเลยนะหั่น
อืม
หั่นไม่ฝอยนะผมพริกหยวกพริกอ่อนพริกหยวกนะผม นี่ใส่ แกงกระป่าเนี่ยมีกระชาย
ได้อะไรกิน
นู่นไปยิงรถนู่น
ซื้อมาสองถุง
นี่สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เด็ก พอมานานแล้วกันนะ
นี่แล้วก็
ลองกินข้าวไปแล้วมั้ง
ขนาดแกล้งเนี่ยนะ
เครื่องของป่าของเราเดี๋ยว นี่ครับ
มึงโดนแน่
ผ่านนี้เริ่มมันจะโยกกันนะ
เต้นดีว่าขาเขิน
<laughs> เดี๋ยวพริกดำแล้วเราไม่ได้ใส่น้ำมันนะผมเอาแบบนั้นเฉยๆแล้วเดี๋ยว นี่
ได้ปืนมัน
พริกแกงเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวรู้กันนะผม ไปลงสู่สนามเลยนะผม ลิ้นจะรัวแล้ว <laughs> น้ำมันลงไปนะนะครับผม อุ้ยหน่อยหน่อยหน่อยพอเพื่อน โอเค พริกแกง รูดเลย น้ำมันลงนะผมแล้วก็พริกแกงตลาดเลยนะผมวันนี้ไม่ได้ตามเองนะผม แกงใต้เพื่อน
นี่นะ
อ่าเอาพริกแกงไอ้แกงใต้มาให้ถุง
ใส่ถุงนะ
อืมใส่ถุง แกงใต้ถุง แกงตลาดนะเราไม่ได้ตามเองนะไม่โหด อันนี้พริกแกงใต้นะผมเอาแล้วครับผม อือเข้าตำรานะผมนี่เชฟเชฟบอยตอนนี้
ทำยังไงให้
มันจะมึนๆหน่อยผมขวามาแบต อือหือแจ๋ว พริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะผม
ใส่อะไรมั่งไม่ได้
ปลาเพื่อน
ฮะ
น้ำปลาน้ำปลา อืมเดี๋ยวเราบอกเอง นี่พายเป็นช่างภาพด้วยผม
บอกแล้วเพื่อน
อือหือน้ำปลากระแทกไปแล้วผมหอมกลุยไปดิ
ขอเพื่อน
ไม่
บอกเราด้วย
แจ๋ว เรียบร้อยเลยอย่างนี้ อ้าว นี่ครับ ยีกินหอมนะผม โอ้โหกล้องนี่แทบถือไม่ไหวแล้ววะ <laughs> กล้องนี่ถือด้วยมือแล้วตกแล้วมา โอเคนกมา
เอา
วันนี้แกงป่านะผม
บุกเลยนะเพื่อน
บึบเลยทีเดียวเลยเพื่อนบ๊อบปั๊บเรียบร้อยนี่ครับผม อืม คล่องแคล่ครับผม
น้ำ เดี๋ยวน้ำใส่เอาน้ำเอาน้ำใส่ เดี๋ยวตัวน้ำล้างไม่ไม่เลยเอาน้ำ
มาเพื่อนไหม ไงบอยด้วยวะ
ไอ้ไอ้นั่นสุกก่อนก็เอาใส่
ก็ถ่ายเร็วๆอย่างนี้เนี่ยของจริงเนี่ยผมไม่มีคอนเทนต์อยู่แล้วนึกอยากถ่ายเนาะ
เป็นไรไอ้นั่นสุกก่อนก็ได้
พอ เป็นไงกินหอมไหมนะ
หอมเลยเพื่อน
เดี๋ยวมีกระชายมีมะเขือขื่นมะเขือเปราะมะเขือพวงนะผม นี่มาแล้วครับผม
มันเป็นอะไรมันมันเป็นน้ำมันอยู่ไม่ไหม้กระทะหรอก
อืม ไม่ไม่แล้วเพื่อน
ปล่อยไว้น่ะ ปล่อยก่อนนะ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวน้ำไก่น้ำมันนั้นออก
ของเรามันทีเด็ดอยู่แล้วไม่อยากถ่ายให้ดูที่โต๊ะนั่นแหละ
ให้มันร้อนแล้ว
เดี๋ยวรอรอรอเนื้อมันกระดุ้งนิดหน่อยก่อน อ่ะฮะ ไปเพื่อน น้ำเลย แต่ปกตินี่จะเป็นน้ำล้างครกนะผมตอนนี้น้ำขวดไปก่อน
หยอกไปต้องเยอะหยอกพอให้มันก่อน
อีกหน่อยอีกหน่อย เดี๋ยวแล้วเลยโอเค
ปล่อยมันก่อนคอยเติมทีหลัง
เราเติมน้ำแล้วถ้าเป็นน้ำล้างครกก็จะโอเคนะผม เรายืนบัญชาการกันนะ <laughs> ถ่ายแค่นี้ไม่อยากให้ดูขอบโต๊ะนะผม <laughs> เวลาลงคลิปทีไรไม่ค่อยจะได้ตังค์ติดเหลืองก็รอดเลยเนี่ย YouTube โอ้โหงองแงเลยเนี่ยผ่านไม่มีทุน ต่อชีวิตแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่ดูกันเดือดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ยังไงสีสันหน้าตาครับ
ไอ้นั่นมันสุก
อ่าฮะนี่ครับ
จะได้เกี่ยว ที่มันสุกก่อนผักไว้ใส่หลัง
เดี๋ยวเราปล่อยไปก่อนนะมันคุกคิกคุกคิกคุกคิกแล้วผม
ผักใส่เดียว
ทุกคนเนี่ยเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยนะผมเนี่ยน้ำปลา ชูรสรสดีนะผม สามอย่างรู้เรื่อง นั่นแหละตอนนี้ก็ เนี่ยใส่น้ำไปอย่าไปใส่เยอะนะผมอย่าไปใส่ทีเดียวพรวดนะผม นี่ฮะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม มีหลายอย่างผมมีกะเพราเนี่ยในในในเนี้ยมีกะเพรา มีกะเพรา มะเขือเปราะมะเขือคืน เม็ดพริกไทย นี่นะผม ทีเด็ดมันทีเด็ดมันอยู่ไอ้ไอ้เดนี้เนี่ยนะครับ ความอร่อยของเรานะครับผม โอ้นี่ ควันเริ่มได้แล้วผม วันนี้ไม่ได้ตำพริกเองนะผมจัดพริกจากตลาดมานะผม <laughs> ไปเจอร้านเด็ดมารสชาติโอเคอยู่นะผมก็เลย ใส่ต่อนะผม นี่ฮะ มือถืออาจจะโยกๆหน่อยนะผมขออภัยนะผม
เฮ้ยมาเยอะจังวะ กินอะไรวะ
นี่ฮะ
เอากินน้ำก่อน
เข้มข้นครับผมเนี่ย
นี่
เปื่อยแก้วกินดูกินยาเลยกินยาเลยดิโอ้ย โอ้ไม่กินยาเลย
เฮ้ยมันจะไม่เก่งวะ
ลุงหลังก็นานแล้วนะผม
โอ้ยมันเก่งกว่าเลี้ยงนะว่าเลี้ยง
จัดน้ำไปหน่อยเพื่อน เอาน้ำมาเติมหน่อยนะผม โอเคครับผมก็
ไป
ปล่อยพอแล้วพอแล้ว นี่ครับ ปกติจะปรุงเองแล้วไม่ค่อยมีจะมีโอกาสตั้งกล้องตั้งกล้องแล้วตอนนี้ไม่ต้องตั้งแล้วนะผม รอเดือดเว็บใส่เลย
รอเดือดก่อนใช่ไหม
เราปรุงเลยเพื่อน น้ำปลาไป นี่ไงเพื่อน ปรุงแล้วนะครับผมนี่น้ำปลา หนักนิดหน่อยอืมพอพอ น้ำปลาชูรส ผงนัวผงนัว ใส่ไปเลยนะผมอยากอร่อยก็ใส่เยอะๆใส่ไป
นี่ครับ
ปรับไปเลย
อืม
<laughs> มาชูรสรสดีนะผมตามสูตรของเรา ดีไปช้อนครึ่ง น้ำหนักนี่น่าจะประมาณช้อนครึ่ง
อ่า
โอเค โรยเลยเครื่องเลยเพื่อนกระชาย
เนี่ยนะ
อ่าลงเลยครับผม ขนาดถือกล้องอย่างนี้ยังไม่นิ่งนะผมถ้าถือเองผัดเองนี่บอกเลยดูกันปวดหัวเลยผม <laughs> กับพรานไนท์คนเดินป่านะผมช่องเล็กๆกันบ้านนะผมมือถือเครื่องเดียวนะผม ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับผม แบบเข้มข้นเลยนะผมในสูตร
ของกุ้ง
สูตรไม่ตายตัวนะผมแล้วแต่ปากแล้วแต่ลิ้นเลยคนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันนะผม
อืม
อืม นี่ก็จะมาสไตล์ผัดเผ็ดปลาไหลเลยนะผม เพื่อนมะเขือเลย
นี่นะ
ลงเลยอ้าจัดไป
มันหล่อว่ะ
จะกินคุกคิกก็ได้นะผมหรือว่าจะแบบว่าชอบน้ำก็เติมน้ำนะผม นี่ครับ ทุกอย่างเนี่ยหาเองหมดนะผมลำพานที่จะทำแต่ละวันนะผม <laughs> ดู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 เชฟดูเชฟเชฟบอยเชฟบอย
หา
ไม่อยากขยับมุมกล้องขึ้นไปอีกหน่อยนะถ้ามันเห็นขอบโต๊ะมันจะ ติดเหลืองนะผม ตรงนี้รุนแรงเหลือเกินเลย โอเคสวยงามเพื่อน พริกใส่เลยฟึบเลย รอมะเขือสุกก็ใช้ได้แล้วผมแล้วชิมอีกหน่อยแล้วก็จะปรุงเราจะเอารสชาติไหนก็วานไหม
หมดเลยนั่นน่ะ
อ่าจัดไปเลยเพื่อน เชฟบอยนะนี่เชฟบอย เดี๋ยวปิดก่อนปิดปิดฝั่งนี้นี่ดูดูดูลูกพี่ดูพี่ <laughs> ไปหามาด้วยกันนะครับผมเนี่ย <laughs> ของแท้
หา
กินเอง
นี่เป็นไง
ทำเอง
สวยงามนะผม คุกคิกคุกคิกไว้รอแค่มันเดือดมะเขือสุกก็ใช้ได้แล้ว เป็นไงครับผมเนี่ย อือหือนี่นะผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชิมรสชาติอีกสักหน่อยนะผม
มันช่ำแล้วนะ เย็นสับ
นี่ครับ แกงป่านะครับผม กับพรานไนท์คนเดินป่านะช่องเล็กๆบ้านๆนะครับมือถือนะครับ ผ่านขี้เมานะผม <laughs> อุปกรณ์ไม่มีมือถือเครื่องเดียวถ่ายไว้นะผมเผื่อใครอยากนั่นไป เอาไปถ่ายไปทำก็ได้นะผมบอกว่ามือถือเครื่องเดียวนะผมใส่ใส่พูดพูดไปนะผม โอเคเดี๋ยวรอดูตอนสุกผมตอนนี้มันใกล้แล้วรอมะเขืออย่างเดียวนะครับ อ่าเมื่อกี้ผ่านเติมน้ำไปหน่อยนะผมไม่ได้ถ่ายให้ทันดูแล้วผม เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดฝาหม้อนะผมนี่เป็นไง สีสันหน้าตา นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีนะผมแล้วก็ ปรุงเสร็จรอสุดท้ายก็ยกขึ้นกินได้เลยนะครับผม นี่ รสชาติอาหารนะผม มานะครับผม ผ่านเติมน้ำไปนะผม โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉงแล้ว นี่ แต่เมื่อกี้ผมเติมน้ำไปนะผมใครอยากจะกินแบบว่าคุกคิกคุกคิกอย่างเมื่อกี้ก็อร่อยนะผม แต่นี้ก็โอเคแล้วนะผมอืม ไงครับผม เดี๋ยวพานชิมกันนะผมแต่ไอ้ปรุงเพิ่มปรุงเพิ่มแน่นะผมเพราะว่า เราเติมน้ำไปนะผม นี่ฮะ ขี้ปากคนเมาไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ทำขายนะผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอพานนะหน้าตายังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะผม <laughs> ชิม เราขี้เมาไปแล้วนะผม ใส่อันเดียวกันเลยนะผมกินได้อยู่เสมอนะผม แต่รสชาติมัน ได้แล้วนะเนี่ย ตั้งอย่างนี้เนี่ยผมว่าไอ้ตอนสุกเนี่ยผม ยกมาตั้งโคนนี่ชีวิตจบเลยนะรอบที่แล้วก็ ไว้ปีสี่ศูนย์หล่นนะครับผมกับข้าวสุกแล้วเรียบร้อยเลย <laughs> ไปแล้วครับผมเดี๋ยว เสร็จแล้วนะผม ไปเดี๋ยว ยกสักแก้วกันเดี๋ยว ปิดคลิปเลยนะผมกับพานักกันป่าครับผม ช่องเล็กๆบ้านนะครับผม ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผม